สวัสดีครับ เราจะเดินทางไปกันที่มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแอนตาร์กติกนะครับ เราจะไม่ไปที่เดียวคือมหาสมุทรอาร์กติก แน่นอนครับ เราจะพาไปชมชีวิตของสัตว์โลกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่คือวาฬสีน้ำเงิน หรือ Blue Whale วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะมีความยาวประมาณ 30-40 เมตร แต่ถ้าขนาดเล็กที่สุดนะครับ จะมีความยาวประมาณ 30 เมตร น่าจะเป็นวาฬสีน้ำเงินแคระนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบมีความยาวได้ถึง 60 เมตร ซึ่งเทียบได้กับความยาวของช้างในปัจจุบันจำนวน 8 เชือกมาต่อกัน และเข้าแถวเรียงกันนะครับ น้ำหนักเมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักประมาณ 100-200 ตัน เมื่อเทียบกับช้างแล้วใหญ่มากเลยนะครับ เปรียบกับเครื่องบินขนาดใหญ่ลำหนึ่งเลยทีเดียว เฉพาะลิ้นก็มีน้ำหนักเกือบเท่าช้างหนึ่งตัวนะครับ หัวใจมีขนาดเท่ากับรถยนต์คันหนึ่ง และเส้นเลือดบางเส้นกว้างกว่าขนาดที่มนุษย์พอจะลงไปว่ายน้ำได้เลยนะครับ และครีบหางก็มีขนาดกว้างกว่าปีกของเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก พวกมันกินแพลงก์ตอนและเคยเป็นอาหารนะครับ เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และมีความน่าสนใจ จริงๆแล้วถึงแม้มีขนาดมหึมา แต่พวกมันก็เป็นสัตว์ที่ใจดีนะครับ และไม่ทำร้ายมนุษย์ พวกมันมีขนาดใหญ่กว่าไดโนเสาร์ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันเลยทีเดียว เมื่อเทียบแล้วก็คือเอาตึกมาต่อกันนะครับ ไว้พบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ